ดูเค้กน้องใบบุญหน่อยบาดเจ็บครับเดี๋ยวทดเวลาไว้ให้ครับ
ลูกนี้ยิงนะครับผู้รักษาก็ นะครับรับไว้ได้ วางยามมาข้างหน้านะครับจุฬา เอาปั๊บยังแย่งกันอยู่หมายเลข18 18กับ99 18อีกครั้งหนึ่งมองและจ่ายไปข้างหน้าลูกนี้ ยิงอีกครั้งที่2แล้วนะครับเป็นประตู
เอกับเค้กน้องใบบุญครับ โอเค รอสัญญาณนกหวีดนะครับเค้กน้องใบบุญ มาครับของจุฬาเอครับวางไปนู่นเลยครับ ไม่ผ่าน ระมัดระวังด้วยหมายเลข7เก็บได้ ช่องไหนลูกนี้22ล็อกเข้าในยังครับเติมขึ้นมา หมายเลข3ยัดไปยังครับเข้าทางเค้กน้องใบบุญจุดพลุมาเก็บได้ครับ88
ลูกนี้สวยนะครับยังสกัดได้หมายเลข
วางไปครับ
7เปิดมา
หมายเลข9เก็บได้ ยังไง เข้าซ้าย ออกไป46ยิงแม่เบาเยอะเลยครับแม่ลูกนี้เสียของไปเลย ของจุฬาเอ
โดนบอลครับโดนบอลลูกนี้
ไม่เป็นไรครับจับไม้จับมือกันนะครับทั้งสองทีมอย่าเพิ่ง เข้าแถวก่อนลูกเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนครับยัง เค้กน้องใบบุญนี่เก็บ2แต้ม2นัดนะครับยังไม่แพ้แล้วก็ยังไม่ชนะครับส่วนจุฬาเอนี่เก็บ1แต้มครับนัดแรกครับเดี๋ยวเจอกันอีก2นัดครับอีกนัดหนึ่งครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับน้องใบบุญเดี๋ยวรอดูนะครับ
จุฬา สนามที่2ก็กำลัง นะครับสนุกนะครับกำลังแย่งบอลกันอยู่นะครับหมายเลข45ของจุฬาบี
ครับปรบมือให้ทั้งสองทีมครับ
เปิดมาที่หมายเลข7พลิกไปริมเส้นล็อกนิดนึง ฟังมาหน้าประตู
สนุกทีเดียวครับสนามแรก
ฟังเสียงนกหวีดนะครับฟังเสียงนกหวีดนะครับ
ขอไปด้วยอากาศร้อนนิดหนึ่งครับไม่เป็นไรครับ
ทุ่งหลวงกระชากมาผ่าน1 2ยิงครับครั้งที่3นะครับยังไม่เป็นประตู นะครับ ปักอกสวยมากลูกนี้เอาบอลลงหมายเลข21วางไปข้างหน้าหมายเลข7ล็อกนิดหนึ่ง แล้วก็ยิงนะครับผู้รักษาประตูเซฟไว้ เข้าตามหมายเลข7เคลียร์ออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัย เข้าตาทุ่งหลวง ทุ่งหลวงมาจ้าลูกนี้สะดุดบอลไปเองนะครับลูกนี้ แย่งกันอยู่กับหมายเลข7กลับมาริมเส้น หมายเลข99นะครับ จุฬาได้ทุ่มนะครับ หมายเลข ทุ่มไป นะครับหมายเลข7อีกครั้งลองนะเบาไปนะครับลูกนี้ วางมา หมายเลข8ของทุ่งหลวง บอลโดนเข่าลูกนี้ออกนะครับจุฬาได้เล่น โดยหมายเลข99 99ปล่อยบอลให้เพื่อน ทุ่มยาวไปข้างหน้าหมายเลข21กับหมายเลข7เบียดแย่งกันอยู่ ตอนนี้นะครับมีกรรมการสองท่านแล้วนะครับสนามที่2นะครับ สกัดด้วยเท้านะครับลูกนี้ นะครับยังเซฟอยู่นะครับของทุ่งหลวง เล่น หมายเลข99ฝากที่หมายเลข11ล็อกนิดหนึ่ง วนหนึ่งรอบ11วนอีกครั้งหนึ่ง นะครับโดนแย่จนได้นะครับหมายเลข20ทุ่งหลวงว่าไง กระชากไปริมเส้น โดนสกัดยังผ่านไปได้ สกัดอีกครั้งหนึ่ง เข้าเท้าจุฬาฝากที่หมายเลข7
3-1ครับ
โล่งๆคนเดียวมองแล้ว ยังไม่เป็นประตูเหมือนกันนะครับยังเปิดได้นะครับ
สนามหนึ่งนี่ปีนโตนี่วอร์มกลางสนามครับเดี๋ยวหัวสะพานครับเตรียมตัวเลยครับหัวสะพานครับ หัวสะพานนี่ก็นัดสองครับ
ทุ่งหลวงได้เตะจะ หน้าประตูเปิด มาเข้าเท้าจุฬาลอยนะครับลูกนี้
ก็
จุฬาหมายเลข 99
สายซีนี่เหลือ3 ทีมนะครับ
เปิดไป นะครับ เลข7ไม่ทันนะครับโดนแย่ออกได้เต็มมุมนะครับ เข้าต่อหมายเลข21
สนามหนึ่งนี่
จุลมุนของลูก11อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยัง
ปิ่นโต FC ครับโรงเรียนบ้านหัวสะพานครับเตรียมตัวเลยครับสนามหนึ่งครับ
โดนบล็อกอยู่ นะผู้รักษาประตูรับ หลุดมือแล้วก็ ฟ้าไว้ได้นะครับหมายเลข วางยาวมาไม่มีเพื่อน เอามือผู้รักษาประตูปล่อยบอลมาทันที นะครับกระชากขึ้นมา ออกซ้าย ให้มาถึง หมายเลข99เข้าเท้าทุ่งหลวงอีกครั้งหนึ่ง21ยังไม่ออกยังเล่นบนเส้นนะครับกรรมการเดินอยู่ ไป ล็อกหมายเลข9เข้าเท้าหมายเลข7วางไปขวางสนามสวยนะครับลูกนี้จับบอล นะครับหลุดแต่ยังถึงหมายเลข20ย้อนหลังมา ลูกนี้ นะครับเล่นต่อได้นะครับ จิ้มไปนะครับลูกนี้จะทันหรือไม่ทัน น่าจะทันนะครับล็อกนิดหนึ่ง หมายเลข ให้หมายเลข7ดึงบอลนะครับจ่ายไปอีกครั้งหนึ่ง คลุกคลิกคลิกคลุกคลิกอยู่หน้าประตู20นะครับเปลี่ยนออกข้าง
ได้เล่นได้เลยครับ
นะครับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับโค้ชเรียกเอาเองจะเปลี่ยนใคร นะครับ เปิดยาวมาผู้รักษาประตูรับไว้ได้ วางยาวไปข้างหน้านะครับติดทุ่งหลวงหมายเลข6 6มาที่99หมายเลข7ยิงเบาไปหน่อยนะครับลูกนี้ นะเอาเหมือนกันทั้งสองทีมนะครับไม่ได้ยาวทีมใดทีมหนึ่ง นะครับ หมายเลข36นะครับยังติดทุ่งหลวง ทุ่งหลวงไปคนเดียวมีเพื่อนเติมอยู่จ่ายไปสวยนะครับลูกนี้มองแล้วลกจับยาวไปนิดหนึ่งแล้วก็ยกยิงผู้รักษา ใช้เท้าเซฟไปได้นะครับของจุฬาวี นะครับ 3-4 ครั้งแล้วนะครับทุ่งหลวงแต่ยังไม่เป็นสกอร์หมายเลข7จุฬาแหวกไป1 2 3ลูกนี้ นะครับไม่มีสัญญาณเล่นต่อ นะครับเข้าทางหมายเลข7หมายเลข7เปิดมาทันไม่ทันนะครับลูกนี้ นะครับไม่ทัน
ก่อนในสายซีนี่เป็นบ้านบางใหญ่นี่ ไม่ได้มานะครับก็เหลือ3ทีมครับเดชาสปอร์ต หัวสะพานแล้วก็
นะครับบางจังหวะเราดูว่าฟาวล์นะกรรมการดูว่าจะได้เปรียบ
เดชาสปอร์ตหัวสะพานนะครับ แล้วก็ปินโตนะครับ
ถ้าได้เปรียบก็ปล่อยเล่นนะครับ
3 ทีมครับ เดี๋ยวปินโตซ้อมพลางเดี๋ยวรอหัวสะพานครับก็น้องๆ
ยกเท้าลูกนี้ยกเท้านะครับกรรมการบอกว่ายกเท้า
เด็กๆเพิ่งกินข้าวนะครับ
ทุ่งหลวงเป็นฝ่ายได้ทุ่มหมายเลข7ทุ่มยาวมาข้างหน้า หมายเลข16เอาเกี่ยวบอลไว้ได้นะครับหมายเลข7พลิ้วนะครับของจุฬาตัวเล็กนะครับเข้าเท้าหมายเลข21โดนบังอยู่ นะครับ ไม่มั่นใจก็แย่ จุฬาได้เตะมุมทางด้าน มุมตรงด้านขวามือ ยังไม่มีสัก เปิดมา30 30ของจุฬา โดนบังดูของทุ่งหลวงแต่เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ตาออกบอลเร็วหน่อย โลหนึ่งสองสามสี่โลโล โลเปิดเสียงเปิดเสียงโลโลหนึ่งสองสามโลเฮ้ยก่อนโลหนึ่งสองสามโลได้ นะครับก็ เวลาครึ่งแรกนะครับก็น่าจะไล่หลังมันเหลือไม่กี่นาทีนะครับยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับทั้งทุ่งหลวงและจุฬาบีหมายเลข36จับบอล ฝากไปนะครับไปเข้าเท้าทุ่งหลวงจากกันมาอีกครั้งหนึ่ง หมายเลข30กับหมายเลข7เปิดมาข้างหน้าลูกนี้นะครับอีกแล้วนะครับทุ่งหลวง สนามที่2ก็เริ่ม จุฬาบี วางมาที่หมายเลข4มาคืนหลังไปก่อน11วางมาที่11 11จ่ายมาหมายเลข8สกัดมาได้
สนามหนึ่งนี่รอความพร้อมนิดนึงครับปิ่นโตเอฟซีกับ
หมายเลข 8อีกครั้งหนึ่ง
หัวสะพานนะครับรอแป๊บเดียวครับ
นะครับ ค่อยดู หมายเลขเปิดนะครับยังติดอยู่นะครับ45ของจุฬาบี จุฬาบีนี่เป็นน้องๆจากนะครับสุราษฎร์ธานี นะครับส่วนสีส้ม นะครับของทุ่งหลวง นะครับของเทศบาลตำบลทุ่งหลวงก็ ส่งมา2ทีม นะครับมาร่วมกันแข่งขัน ทุ่งหลวงนะครับ หมายเลข20นะครับโดนหมายเลข7ขวางนิดนึงยังเอาตัวรอดนะครับบอลหลุดไปถึง มือผู้รักษาประตู เปิดเรียดหมายเลข7มองยาวกว่ามันหลุดนะครับเตะผิดตรงนี้ไปเข้าเท้าจุฬาว่าให้ผู้รักษาประตูเซฟอีกแล้วนะครับสองหลายครั้งแล้วนะครับของทุ่งหลวง นะครับผู้รักษาประตูถือว่าฝีมือก็ใช้ได้นะครับของทุ่งหลวง หมายเลข10ทุ่งหลวงแต่มาลูกนี้หมายเลข25นะครับอ๋อหมายเลข20นะครับไม่พร้อมนะลูกนี้ ยกมือบอกเพื่อนขอโทษโค้ชขอโทษเพื่อนว่าเสียดายได้ข้อง
ครับยังสนุกอยู่ครับสนาม2นี่ครึ่งหลังแล้ว
นึกว่าบอลมาไม่ถึงจุฬามณีได้เปิดจากหน้าประตู
เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่เจอกับ เป็นการกุศลนะครับหลายๆทีมเลยครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับ
เปิดมา ทุ่งหลวงหมายเลข7หมายเลข11เปิดไปข้างหน้าปล่อยให้ผู้รักษาประตูทันที นะครับ วางยาวมาที่หมายเลข45ทันไม่ทัน รอลุ้นทันอยู่ล็อกโดนแย่ออกโดยทุ่งหลวงจุฬาได้ทุ่มน้องๆเลยเล่นไม่ถูกนะครับ ผมก็พาไปเล่นประจำนะครับอยู่13ของเมรัย นะครับผู้ปกครองบ้างโค้ชบ้างนักกีฬาเล่นไม่ถูกนะครับ มาชมกันต่อนะครับ ได้ทุ่มมาข้างหน้าที่หมายเลข7หมุนล็อกหนึ่ง มาเข้าตา37ดึงซ้ายดึงขวาโดนทุ่งหลวงหมายเลข8เย่ และเปิดมาข้างหน้ายังสกัดได้นะครับจุฬาเข้าตามหมายเลข8อีกครั้งมองยาวแล้วไปถึง นะครับไปคนละทางกันนะครับ เข้ามือผู้รักษาประตู เปิดมาที่49 45นะครับกระชากไป โดนแย่ออกข้างจุฬาได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง คู่นี้ยังไม่มีสกอร์นะครับ นี่ก็เป็นครึ่งหลัง หมายเลข7คือหมายเลข45บอลยาวไปหน้าประตู ติดทุ่งหลวง ทุ่งหลวงกระชากเยจิ้มไปนิดนึงหลุดมาแล้ว3-1นะครับว่าไงหมายเลข20อีกแล้วนะครับ ลูกนี้ถ้าจับบอลไว้ก่อนสักนิดนะครับน่าจะมีผล สองครั้งสองคราแล้วโค้ชบอกว่าสองครั้งแล้วหมายเลข20จุฬาเปิดจาก หน้าประตูวางยาวเป้าหมายอยู่ที่ นะครับ ผู้รักษาประตูรับไปได้เป้าหมายที่หมายเลข21นะครับ หลุดถึงผู้รักษาประตู เย้ ไม่เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวจักหน้าก็ได้เอาไม้น้องโซ่ต่ออีก น้อง ดอกขึ้นเดินไม่ได้ไม่ขอใช้ตัวอยู่20ของจุฬา
สนามหนึ่งนี่รอแป๊บนึงครับ
ไป ริมเส้นขวามือ ริมเส้นริมเส้นเปิดมา หนึ่งล็อกยิงอีกแล้ว ลูกนี้กลับกระโชกแล้วก็เตะ ออกมาอย่างเข้าเท้าจุฬา ลูกนี้ด้านหลังเลข7สัญญานะครับกรรมการชูนกหวีด สัญญาณให้สัญญาณ ฟังสัญญาณนกหวีด เป็นฟรีคิกลูกนี้ก็ มีลุ้นนะครับมีลุ้นมีเสียว นะครับมาลุ้นจุฬา ยิงลูกนี้นะครับไม่ตรงกรอบโดนสกัดออก ด้านข้างจุฬาได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ผม ลูกฉีดยาลูกนี้ยัง ยิง เอาจนได้นะครับจุฬามณีจุฬานะครับจุฬาบี นะครับ สองครั้งนะครับดาบแรกเซฟได้ ดาบที่สองนะครับลุกขึ้นไม่ทัน โดยหมายเลข7นะครับ ตัวเล็กแต่เบสิกเทคนิคทักษะถือว่าคล่องนะครับคล่อง ส่งไกลทันที นะครับ ปล่อยบอล หมายเลข30หมายเลข99ลูกนี้ นะครับไม่ได้ทุ่งหลวงได้เป็นฝ่ายได้ทุ่ม หมายเลข8ทุ่ม หมายเลข11ไปเข้าเท้าจุฬาอีกครั้งหนึ่งหมายเลข7อีกครั้งหนึ่ง ยิงลูกนี้นะครับเฉียวเสาออกไปนิดเดียวตั้งแต่จาก หน้าประตู ทุ่งหลวง เตะโดยผู้รักษาประตูเปิดมา กลางสนาม จุฬาบงไปนิดหนึ่ง คืนหลังลูกนี้99จ่ายไปที่หมายเลข7นะครับโดนใหญ่ออกด้านหลังได้เตะมุม ตัวเองไม่ได้ จุฬามาในอีกครั้งหนึ่ง9หมายเลข21คืนหลังข้างหน้าไปไม่ได้คืนหลังหมายเลข30อ้วนแต่พลิ้วนะครับมองแล้วสองไกล ทุ่งหลวงบล็อกไว้หมายเลข20มวนลม เข้ามือผู้รักษาประตูดึงช้าๆ โด่งไป ผู้รักษาประตูรับไม่ได้สวนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง กลางสนาม หมายเลข30นะครับตัวบึกเลยหมายเลข30ของจุฬามณี ยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้เกือบไปนะครับ จุฬาบีนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นจุฬามณี ติดมือผู้รักษาประตูนิดเดียว ไม่นั้นก็เป็นสกอร์ที่ตีเสมอนะครับ ทุ่งหลวงโดยหมายเลข7เปิดมาสวยมากลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูมันเปิดมา เล่นกันระหว่างผู้รักษาประตูแล้วตอนนี้ นะครับทุ่งหลวงหมายเลข8หมายเลข7นะครับ โอ้ลูกนี้ยังไม่ออก ล็อกที่ดึงล็อกสวยแต่ยังก็มีตัวรองกลับมาเล่น เปิดไป ลูกนี้เตะวืด ออกมาครับ ได้เตะมุมกรรมการชี้ไปที่มุมตรง โบงลูกนี้ย้อนมาเปิดไฟนะออก ด้านหลังนะครับ ตอนนี้แม่เท่ามาเชียร์อยู่นะครับของจุฬาบี มาให้กำลังใจหลานๆนะครับ แข่งที่ไหนที่นั่นนะครับไปถึง ไปให้กำลังใจ ไปเชียร์นะครับ วนหนึ่งรอบของทุ่งหลวงลูกนี้บอลนะครับ ออกมาด้านข้างหมายเลข99จุฬา ล็อกซ้าย
นะครับสำหรับสนาม
ครับหลุดไปเข้าเท้าทุ่งหลวง ทุ่งหลวงทุ่งหลวงทุ่งหลวงหมายเลข23ตัวเล็กผ่านมาแล้วหนึ่งผ่านมาแล้วสองลบอีกนักโดนนะครับ อย่างหมายเลข18 30เปิดมา เอาตามหมายเลข99จ่ายออกข้างไปก่อนตรงกลางมันแน่น นะครับโดนใหญ่โดยหมายเลข7ของทุ่งหลวง เปิดมาลูกนี้จับไม่อยู่แล้ว2คน3คน อีกแล้วนะครับหมายเลข20ยิงไป2ครั้ง3ครั้งหมายเลข10ฉีดยาลูกนี้ เป็นประตูตีเสมอนะครับลูกนี้นายผู้รักษาประตูรับแล้วหลุดนะครับ ลอดตัวนะครับ เป็น1-1จุฬามณี เริ่มเล่นกันที่หมายเลข21เล่นท่านกับหมายเลข30ล็อกนิดหนึ่ง30วางที่11 11ไป21ไปริมเส้น
นะครับตัดภาพมาดูที่สนามหนึ่งนะครับ
เปิดมาข้าง หน้า
ตอนนี้นะครับก็เริ่มเกมไปแล้วนะครับได้บุกอยู่ที่นะครับปิ่นโตนะครับ FC ซึ่งเป็นตัวแทนจากชัยบุรีนะครับพบกับหัวสะพานนะครับอยู่ในเสื้อสีเหลืองนะครับ มาจากเวียงสะนะครับตอนนี้นะครับ
วางยาวยังไม่หลุดนะครับลูกนี้23โดนทุ่งหลวงนะครับตอนนี้ทุ่งหลวงมาตีเสมอแล้วก็มีแรงฮึด
ลูกนี้เป็นประตูไปแล้วนะครับสำหรับสนามที่หนึ่งนะครับปิ่นโต
นะครับ
FC โดยหมายเลข9นะครับ เอกสิทธิ์นะครับหอมรัตน์นะครับเปิดสกอร์ แรกให้กับปิ่นโต FC ไปแล้วนะครับขึ้นนำเร็วนะครับจากลูกเตะมุมมงเข้าไปนะครับ
ลูกนี้กรรมการปล่อยเล่นต่อนะครับ หมายเลข23เข้าเท้าหมายเลข29กำไปได้อยู่ไม่รู้ ตอนนี้กองเชียร์ก็ลุ้นกันนะครับเพราะว่าสกอร์มันเสมออยู่ที่1-1
สำหรับสนามที่หนึ่งครับหัวสะพานได้บุกขึ้นมาครับตอนนี้นะครับเมื่อเสียประตูไปแล้วครับก็ต้องเปิดเกมรุกกันที่ยิงทันทีครับโดยหมายเลข28ครับเซฟไว้ได้ครับโอ้โหนะครับลูกนี้
จุฬาทุ่มไป ข้างหน้า นะครับ ท่านผู้ฟังฟังเอาเองนะครับว่าสนามไหน เราพากทั้งสองสนามนะครับ 45ยิงลูกนี้ บอลออกไปแล้ว ฮะ
ได้เป็นลูกเตะมุมครับหัวสะพานเปิดออกมาสกัดไว้ได้ครับสำหรับปินโตครับ ลูกนี้จะได้เกมสวนกลับนะครับ ดูว่านะครับตัดทิ้งไปก่อนครับสำหรับหัวสะพาน
โอ้น้องอ้วก
ดูครับมาดู การเล่นของ คู่ที่ ระหว่างปินโต FC ครับหัวสะพานครับอยู่ในเสื้อสีน้ำเงินครับ
หน้าประตู ทุ่งหลวง นะครับหมายเลข8วางยาวมาข้างหน้าทันทีเป้าหมายอยู่ที่หมายเลข16วางมาอีกครั้งหนึ่ง หน้าเป้าของทุ่งหลวงนี่ตัวเล็กนิดเดียวนะครับตัวเล็กนิดเดียว นะครับแต่คล่อง เข้ามือผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่ง
ลูกนี้เซฟอีกแล้วครับสำหรับซ้ำดับสองได้หรือไม่ครับ ลูกนี้ได้เล่นอยู่ที่ปินโต FC ครับอยู่ในเสื้อสีน้ำเงินหมายเลข25นะครับสกัด ไปหน้าประตูนะครับผ่านไปนะครับลูกนี้ไปเข้าทางหมายเลข